<laughs> วันนี้รีบกลับบ้านมาดูทองเอกกับชบา อ๋อลีรัน
อ้าวเหรอ
ใช่ พี่คิมดูน้องหมาหน่อย อ่ะ ดูคนไหนดี แฮร์รี่หรือว่า พี่เมอร์ แฮร์รี่
เอ้ย
อ่ะมามี่มา ไหนอ่ะ อุ้ยอุ้ยกำลังจับหน้าเลย มานี่สิมานั่งเฉยๆสิมันอ๋อ นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ sit แฮร์รี่ ต้องหาของเล่นมาให้อวด หาของเล่นมาอวดค่ะ อุ้ยได้ปลาหมึกด้วยอ่ะ ขอบคุณค่ะ เนี่ยพี่เมอร์ เมอร์ครับ เมอร์ครับ ไหนครับ ไหนครับ ของเล่นแฮร์รี่เต็มบ้านเลยค่ะ Can I borrow your dog? Yes. You can have Harry for a day. He's 40 kilos now. พี่หมากล่ะ พี่หมากนั่งอยู่นี่ค่ะ พี่หมากตื่นยังคะ
ใช่
Harry, say something. <laughs> Harry, say something หน่อยลูก โอ้ย นี่ค่ะ พี่หมาก How old is Harry? Harry is 1 year and 2 months old. เย็นนี้ทานอะไรคะ เย็นนี้มีเหลืออีกประมาณ 300 แคลค่ะ ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรกินดี พี่คิม PK ไหมคะ PK คืออะไรอะ Miss you too พี่หมากมีช่อง TikTok ของตัวเองไหม มีค่ะ เป็นช่องที่เหมือนเป็นของปลอม แต่ว่าเป็นของพี่เขาอะค่ะ <laughs> เป็นที่ไม่มีรูปเนาะสีน้ำเงินปะไม่มีรูปโปรไฟล์อะค่ะ
มีรูปโปรไฟล์
อาการป่วยดีขึ้นแล้วค่ะ ก็ไป follow up มาวันก่อน ไปทำ CT scan มาก็ ยุบลงไปเยอะเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องไป MRI อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าแนวโน้มก็คือ ตอบสนองดีมาก แล้วก็ใกล้จะหายแล้ว จริงที่เหมือนปลอม ตอนนี้อยู่ประเทศไทยนะคะ
แฮร์รี่
แต่ว่าลืมเปลี่ยน เคยไลฟ์ตอนที่อยู่ เคยไลฟ์ตอนที่อยู่นิวยอร์กค่ะ ดูพี่น้องเขาตีกัน ไม่เห่าลูกไม่ทำพี่
แฮร์รี่แฮร์รี่
แฮร์รี่ ไม่ทำพี่ no no เนี่ย no อ่ะ นี่ วันพี่แก่แล้วไม่ทำพี่ no รีวิวแฮร์รี่ไปโรงเรียนนะคะ ยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปเรียน1 เดือนค่ะทุกคน ต้องคิดถึงมากๆแน่ๆเลย พี่เมอร์เป็นผู้ประสบภัยถูกต้องค่ะ มาครับ มา ไอ้แก่ คนแก่ หัวเปียก เดี๋ยวนะ อ่านคอมเมนต์ไม่ทันแล้ว Do you have plans getting another dog? No. Oh. เอ๊ะอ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 ะบ๊อบบี้มันงับแขนเขาอะ
แฮร์รี่
นิสัย
นั่นเล่นหรืออะไร
เล่นแล้วเหมือนเคี้ยวไม่มีใครเล่นด้วยไง
เล่น เล่นเล่นกันหรืออะไรหรือทะเลาะกัน
พอไม่มีใครเล่นด้วยก็เหมือนเคี้ยว
เล่นหรือทะเลาะกันหืม หืม หืม
พี่คิมอยากดูพี่หมากค่ะ อ่ะพี่หมากโหหน้ามาหน่อยค่ะ
หืม ไงครับ ไงครับ โอ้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 
โน
โอ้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 แฮร์รี่
พ่อดุมาก
โอ้
คุณพ่อคือวันนี้ไปพาแฮร์รี่ไปดูโรงเรียนแล้วก็ไป analyze นิสัยค่ะ แล้วครูเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเลียนแบบ พ่อเขาหมดเลย พ่อเขาก็คือนี่ค่ะ พี่หมากนะคะ เขาบอกว่าเขาเห็นพ่อเขาเป็นต้นแบบ พ่อเล่นยังไงเล่นแรงยังไง ก็คิดว่าจะเล่นกับคนอื่นแบบนั้นได้ ก็บอกว่าโกลเด้นจะนิ่งตอน10 ขวบค่ะ โอ้ย พี่เมอร์กี่ขวบแล้วคะพี่เมอร์11 ขวบแล้วค่ะ ขนร่วงบ้างไหม โอ้โห เรียกว่ารวมกันทำเสื้อโค้ทได้เลยค่ะ ใน2 วัน
มากอดกอดมากอดกอดเร็วกอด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 
พี่คิมเริ่มถ่ายละครเมื่อไหร่คะ ไม่ทราบเลยค่ะ น้องหมากัดเฟอร์นิเจอร์ในบ้านไหมคะ ทำยังไง ทำมาทุกอย่างแล้วค่ะ สุดท้ายก็คือพอไม่มีเวลาดูเขา เขาก็กัดอยู่ดี เอาจริงๆการที่จะมีหมานะคะ โดยเฉพาะโกลเด้นนะคือต้องมีเวลาให้เขา
ใช่
ต้องมีเวลาให้เขามากๆเลยค่ะ What is my favorite food? I love to eat carbs. I would say pasta. I really love, love, love pasta, but I just can't eat it every day. So, yeah. I'll just have to wait until my cheat day. เลี้ยง2 ตัวค่ะ เพรี่ไปนิวยอร์กด้วยเหรอคะ <laughs> ไม่ได้ฟัง พี่คิมทานกี่แคล per day ก็คือต้องดูเขาเรียกว่าอะไร TDEE อะไรนั่นเหรอคะ ก่อนก็คือวัดจากมวลไขมัน มวลกล้ามเนื้อของเรานะคะ แล้วก็วิธีการเผาผลาญของร่างกายของเราอะคือเผาผลาญได้กี่แคลต่อวัน ซึ่งร่างกายของคิมมาได้ 1,300 แคลต่อวัน 1,300 แคลต่อวัน เพราะฉะนั้นน่ะ คือสามารถกินได้ 1,300 แคล ต่อวัน แต่ว่าคิมลดความอ้วนตอนนี้คือเป็น feel แบบ ฮอร์โมน cycle syncing อะค่ะ ที่เขาเรียกว่า เป็นการลดความอ้วนแบบตามฮอร์โมนของเราตามรอบเดือนของเราค่ะ ซึ่งรู้สึกว่า effective อยู่นะ ตอนนี้คือ work มากเลย เพราะว่าผู้หญิงเราจะมีฮอร์โมนที่มันแบบ ไม่ตรงกัน คือเราไม่สามารถลดความอ้วนแบบผู้ชายได้ จริงๆนะ ลองไปอ่านดูได้นะคะ
อวีตีเทนนิสไหม
ไม่ เดี๋ยวก็เทอีก
7 โมงกับ8 โมง หืม
พี่คิมลดพร้อมพี่จ๋าเลยไหมคะ ก็พยายาม ลดกันเป็นกลุ่มค่ะ จะได้สนุกสนาน
มี7 โมงกับ8 โมง
พรุ่งนี้เขาทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
7 โมงได้
8 โมงอ่ะ
เดี๋ยวนะ ถ้าเขาออกไปมันก็จะหายปะไลฟ์อะ
หายอะไรนะ ออนไลน์เหรอมันจะ pause ปะ2 ชั่วโมงไหมหรือ ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียวพอแล้ว
7กับ8เอา8แล้วกันนะ
โอเค I love you ขอดูพี่หมากหน่อยค่ะ <laughs> พี่คิมเตะลูกโทษงานบอลเก่งมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็น athlete ค่ะ เป็นนักกีฬา I've never listening you singing. Your voice are so good. No way. But thank you for the compliment. กทมฝนตกไหมคะ ตอนบ่ายได้ยินเสียงแบบฟ้าร้องอยู่ค่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ตกนะ ร้อน แดดแรงมากค่ะทุกคน แดดแรงมาก ภูเก็ตตกแล้วจ้า แนะนำเรื่องลดความอ้วนหน่อยค่ะ ไม่รู้จะแนะนำยังไงอ่ะ อยากรู้เรื่องอะไรอะคะ สีผมไม่ได้ฟอกค่ะ สีผมทำเป็นสีจริงๆเป็นสีแบบธรรมชาติเลยค่ะ แล้วก็เน้นเติมโคนเคลือบ เพราะว่าไม่อยากให้ผมแบบเสียนะคะ ไม่อยากโดนเคมีเยอะ แฮร์รี่ แฮร์รี่ ก็ชอบเอาของมาให้ มาเฉยๆไม่ได้ นี่มา นี่มา กินอะไร อุ้ย อุ้ย นอนเลย ฮะ PK คืออะไรอ่ะ PK คืออะไรคะ ทำไมมีแต่คนพิมพ์มาว่า PK อะไรอ่ะ เดี๋ยวกันนะ ขอดูคอมเมนต์อีก น้องตัวใหญ่มากใช่แล้วค่ะ น้องจะ40โลแล้วค่ะ เธออ่านคอมเมนต์ไม่ทันแล้ว คือไม่ได้ใส่แว่น PK ที่เคยแข่ง คู่กับพี่บูม อ๋อเป็นเกมเหรอ เหมือนแข่งกันขึ้นแบบอ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่อุ้ยจำไม่ได้เราไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว <laughs> เสียงหายใจแฮร์รี่ใช่ค่ะอยู่นี่ นี่ ทีนใหญ่มากค่ะ ฮัลโหล พี่หมากอยู่ไหนคะ มีแต่คนถามถึงว่าเบีย
นี่ไงครับ
ไม่ใช่ฮัลโหลไหนมา
ไม่ต้องไปนั่งที่พื้นเลย
ก็ยังเล่นกับลูกนี่
โอเคโอเค Hi
ตื่นยัง
วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
บีไม่ได้ทำอะไรเลย ตื่นก็สาย
เมื่อวานเหนื่อยไง
เมื่อวานไปขี่ม้ามา
เมื่อวานไปถ่ายหนังมา
ร้อนไหม
โหใช่เมื่อวานเขาบอกว่าเป็นวันที่ร้อนที่สุดปะ เราต้องถ่ายกลางแดดขี่ม้า
ฮะ
แล้วก็ลบอะ บูอะเมื่อวานอะ
เก่งมาก
เฮ้
รอดูค่ะ ขนนี่คือปิวแบบฟุ้งในอากาศ
แฮร์รี่ครับ แฮร์รี่ ทำอะไรนะ แฮร์รี่
รบกวนให้พี่หมากหยุดหล่อทีค่ะ
แฮร์รี่โอ้โห มีฉีดนะ
พี่หมากผิวแทนเลยค่ะ ใช่เมื่อวานกลับมาถึงบ้านปุ๊บตกใจเลยอะ
เออตกใจ ดำ
ทำไมดำเงี้ย
เอ้ย มีฉีดน้ำหอมให้ลูกเหรอ
ไม่ได้ฉีด ไม่รู้เหมือนกันทำไมลูกหอม
อ้าว
ลองน่าจะฉีด หรือลอง
น้ำหอม เออเออ
แต่กลิ่นแบบ
กลิ่นแบบน้ำหอมแบบ น้ำหอมอ่ะ
น้ำหอมผู้หญิงอะ
อืม ไปโดนอะไรมาลูก ไปโดนอะไรมา
ตายแล้วไม่ได้ใส่แว่นแล้วแบบ
ต้องหยีตาอ่านอะมองไม่เห็นนะ
จริงเหรอ
I love you I love you
ทำยังไงให้ แฮร์รี่พูดได้อ่ะ
I love I love you
อยากให้แฮร์รี่พูดอ่ะ
อืมอยากให้โว้โว้โว้ โว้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 
เหมือนที่ไซบีเรียนเขาวู
เอ้อ
กันอะ
โอ้
พี่เทียนรีรัน จริงเหรอ
พี่รันอีกแล้วเหรอ
นั่นน่ะสิ Is this really you? Yes, this is really me, us. <laughs> อะไรอ่ะ Is in Thailand soon. Oh, congratulations. มีปุ่มกดให้แฮร์รี่ อืม
อืม อืม
อืมอืม
อืม สุดหล่อสุดหล่อครับ นิสัยเหมือนพ่อเหรอ
ใช่
ฮะ ฮะนิสัยเหมือนพ่อลูกหืม
พ่อเป็นต้นแบบ
ยังไง หืมอ
ดัดนิสัยพ่อืก่อน
ม
ขอดัดนิสัยพ่อก่อนเขาเรียนนะ ไม่งั้นกลับมาแล้วเสียหมาอีก
อืม เสียหมา
เออ
เสียหมา
พี่แพทมา ฮะ ไหนอ่ะ ฮัลโหล
อืม
คิดถึงอ่ะ
อืม
ไหนอ่ะ อ่านคอมเมนต์ไม่ทันเนาะ มันขึ้นไปเร็วมากเลยค่ะ
บอลลูน
โอ้ยอ่านไม่ทันเลยสักอันเลยอ่ะ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวกันนะ ขอขึ้นไปก่อน เมื่อไหร่อะไรอ่ะ อืม แล้วพี่คิวขอบคุณค่ะ
สั่งอะไรมาอีกแล้ว
อะไรอ่ะ ความคิดที่ดีหรือไม่ดีเฉลิมฉลองสงกรานต์ ก็ดีนะ ใครชอบเล่นก็เล่นนะคะ
ถึงพี่แท่งคนเดิม
ฮะ
งง
จริงไหมเนี่ย
พี่แท่งคนเดิม
ของแกหรือเปล่า คืออะไรอ่ะ
เจลอ่านมา
ของแกป่ะ แกสั่งมาลงบ้านนี้
เออ แพง ลอง
พี่คิมโชว์น้องหมาหน่อยค่ะเขาตามแบบปีไปแล้วค่ะ หยิบแว่นมาด่วน <laughs> แว่นมันอยู่ข้างบนนะมันไกลอ่ะขี้เกียจอ่ะ ตาสั้น150ค่ะแล้วก็เอียง200ข้างนี้270ข้างนี้280มันจะเบลอๆหน่อยนะคะมันจะเบลอๆ พี่แพทถามมีละครอีกไหม
วันนี้เย็นนี้มามีจะกินอะไร
มีละครอีกไหมไม่มีจ้ะ
ยังไม่มีจ้ะ
ยังไม่มีค่ะ
ไม่มีจ้ะ
รออยู่ รออยู่ทุกคนรออยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ พักผ่อน พักผ่อนกับการออกกองไปก่อน ดูแลสุขภาพดูแล หุ่นก่อนตอนนี้
ดูแลหุ่นเตรียมตัวไปเที่ยว
ด้วยแล้วก็เดือนหน้าก็มีโปรเจกต์ หลายอันเลย
โปรเจกต์อะไรอ่ะ
อ้าว บอกไม่ได้ ก็มี collaboration
อ๋อ
แล้วก็มีproduct ใหม่กำลังจะ launch ด้วย
อื ม
Yes ยังไม่มีเบบีค่ะคำถามนี้เยอะมากวันก่อนทำ
จริง
Q&A วันก่อนทำ Q&A ก็
ยังไม่มีค่ะ
ประมาณสัก 90% คือถามว่าเมื่อไหร่จะมีลูกทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทย ถามว่าเมื่อไหร่จะมีเบบีก็คือยังนะคะ ยังไม่รีบค่ะขอทำงานขอเก็บเงินอีกสักแป๊บนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ว่ากัน นี่ไงเบบียักษ์ เบบียักษ์ใช่ไหม เบบียักษ์ของมามี
อืมอืม
รักมาก โอ้ย จะ
มา มา กิฟ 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 กิฟแบบนี้มากิฟ กิฟ
มีเร็วจะได้ทันใช้ ใช้อะไรคะ
กิฟ
ใช้เงินนะคะ
ฮะ
ใช้เงินแล้วก็ใช้ความอดทนเหรอคะ ใช้ยูเซอรีนตามพี่คิมดีมากเลย โอ้ดีมากจริง ชอบมากๆเลยตอนที่ใช้คือแบบ รู้สึก happy มากที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้จริงๆ แล้วก็ใช้แบบได้เกือบทุกๆ Product เลย สีผมอะไรไม่แน่ใจค่ะ ต้องไปถามพี่ก้องค่ะ นี่ไปทำที่ก้องไฮฟ์นะคะ สีสวยมากเลยอ่ะ จริงๆ มีแต่คนถาม แต่แกไม่บอกค่ะ แกบอกว่าถ้าใครอยากจะไปทำก็ต้องไปทำทีหลัง <laughs> แกไม่ยอมบอกว่าสีอะไร ขอสีลิปหน่อย เอ๊ะ จำไม่ได้แฮะ สลิป ไม่ใช่
ไปซื้อสตรอเบอรี่มาเหรอ
ใช่ แล้วก็มีบลูเบอรี่ ไปทำอาหารเย็นกินแล้วดีกว่า ไปแล้วนะคะ everybody เดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่ดีกว่า
ตอนไหน
ไม่ใช่วันนี้ <laughs> อยากมาไลฟ์บ่อยๆนะ แต่ว่าเนี่ย พอไม่ใส่แว่นก็อ่านคอมเมนต์ไม่เห็น แล้วก็เนี่ยก็ตอบช้ามาก อยากดูตอนทำอาหารเหรอคะ
ทำอะไรกินก่อนนึกก่อน
คือจริงๆสั่งอาหารคลีนมาด้วยแหละ แต่ว่าอาหารคลีนอ่ะ
อืม
มันกะ portion ไม่ได้อ่ะ
ได้สิทำไมไม่ได้
ไม่ได้ 300แคล นี่ว่ากินได้300แคล แล้วก็คิดว่าจะเดินอีก1ชั่วโมงนี้
โอเค ดีเลิศ
จะไปเดินข้างนอกหรือจะเดินลู่
1 ชั่วโมงพอแล้วแต่บี
เดินรอบบ้านหรือว่าเดินลู่
เอ้ย เอ้ย
ยุ่งทุกเรื่องเลยเนี่ย
อะไรลูก อะไร อะไร ไง
ฮะ
เดินลู่เหรอ
เดินข้างนอกไหวไหม1ชั่วโมง
1 ชั่วโมงก็ไหวนะ สี่รอบอะ
ร้อน
เหมือนที่เขาวิ่งอะเออ
แต่ร้อนนิดนึง อะไรอ่ะ
ก็ งั้นก็เดินลู่ครึ่งชั่วโมงเดินข้างนอกครึ่งชั่วโมงจบ ดีไหม
อะไรโอ๊ยมองไม่เห็น อ้าวมองไม่เห็นอ่ะ ขอบคุณค่ะ I'm sorry guys, I can't really see. I don't have my glasses on. สั้นไม่เท่าไหร่แต่เอียงเยอะมากอะพี่จ๋า เอียงแบบ ต้องไปทำเลสิกอะ ตอนวัดสายตาคือแบบ พี่พยาบาลคือแบบโห อยู่ยังไงอะ <laughs> อยู่อย่างนี้แหละ ชื่อพี่คิมเบอร์รี่เหมือนหนูเลยเหรอ คนสวย ชื่อคิมเบอร์รี่ เมื่อไหร่จะมี baby โอ้ยมีแต่คนถามว่าเมื่อไหร่จะมี baby อะ baby เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะ FQ ค่ะหนามาก โอ้ ไม่ได้กันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปทำอาหารกินแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาคุยกัน
โอเค
เจอกันอีกทีนึงนะ บ๊ายบาย บ๊อบบี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แฮร์รี่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาบ๊ายบาย มาบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ